โอ้ยไม่แขน กระเป๋าก็หนัก กิโลวะเนี่ย เช้าวันนี้นะคะเอมิจอยก็ กำลังจะเดินทาง
ไปขายขวด
ไปขายขวด
เย่
ข้างหลังไม่ใช่ขวดนะขวดอยู่นี่นี่ ซึ่งกีวีนี่เปิดเจ็ดโมงเราก็เลย ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะ มาขายขวดที่กีวีก่อน ก่อนที่จะเดินทาง กันนะคะ เมื่อเช้าเรากินอะไรกันดีกัน
กินพาสต้า
พาสต้าเหมือนเป็น cup อะเป็น cup เป็นพาสใส่น้ำร้อนแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็ กินก็อร่อยดีมันเหมือนมี เนื้อหมูสับด้วย เออข้างในก็อร่อยแล้วก็ไข่ลวกกาแฟแล้วก็สาหร่าย ก็อิ่มได้อยู่ เออก็เดี๋ยวไปหากินเอาข้างหน้าทริปนี้คือทริปการกินของเราสองคน
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินข้างหน้าต่อไป
<laughs> จ้า
ที่เมืองออสโล
จ้าตายเย้จ้า
ไม่ใช่เขาเป็นพนักงานหรือเปล่า
เอาเหรอ ไม่ได้อะ
<laughs> ออกมาที่เดียวกับเราดิ
สายจะเป็นพนักงานว่ะ
เออ
กวาดใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ใช่คนที่ยืนอ่ะคนนั้น
เอาเหรอ
ที่ออกมาที่เดียวกับเราอ่ะ ไม่รู้เป็นพนักงานหรือว่ามันรอซื้อของ
เช้าวันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะแล้วก็ ยังไม่มีแดดเท่าไหร่นะก็เลย สบายสบาย นี่อ่ะ ให้ดูความสวยงามของบรรยากาศในเมืองเบอร์เกนอีกทีหนึ่ง โอ้ อืม ตึกนี้สวยนะตึกเนี้ย เออ ตอนนี้รอกี กีวีเปิดอ๋อกีวีเปิดแล้ว ตอนนี้รอกีวีเปิดเดี๋ยวเราจะเข้าไปขายขวดกันนะคะดูซิว่าจะได้ค่าตั๋วเครื่องบินหรือว่าค่าตั๋วรถไฟอะไรไหม อ๋อ เขาไม่น่าจะไอ้นี่หรอก
เออ
ไม่น่าใช่พนักงานหรอกเพราะในอยู่ใน เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาเปลี่ยนเวรเปล่า <laughs> เพื่อการดื่มกาชา
อ่ะลุย ลำบากแล้ว บด
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เออ ทำไง มีทิชชู่ให้ด้วย
ดีใจ เออ
อ่ะอ่ะอธิบายด้วย
เออ อ่า
Oh sorry
อ๋อ อ่าก็กดดัน มีได้ไม่ได้ เอาบ่ไป
โอ้ยี่สิบห้าแล้ว จะได้ตั๋วรถไฟแล้ว
เย้
ยี่สิบเก้าสามเอ็ด
เอารถไฟเท่าไหร่
สามเก้า
โอ้โห
โอ้สามห้า โอ้ต่อสิบเก้า ต้องเอาหัวไว้ข้างนอกอ่ะ
ใช่ต้องแบบ อ่ะ
โอ้ ได้ถึงสองคนไหมตั๋วรถไฟสองคนไหม
ไม่น่าจะได้
ลุ้นลุ้น สี่สิบแล้ว สี่สิบแปดอ่ะ สี่สิบแล้ว
อ่าดูดูดู
โอ้ได้สี่สิบเอ็ด โอ้ อะไรต่อ
เอาตลาด
ไปไหนต่อ
เอาเอาไปให้เขาเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะขอสุด ผมว่า
เอาไง
นี่
ไม่ต่อ ไหนโชว์
จะได้
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดโอ ได้รถไฟขาครึ่ง
ขาขึ้น
ขาครึ่ง โอ้โห คุ้มไหม
ก็อืม
ก็อื้อ
เออมีตังค์เลี้ยงแม่แล้ว
เออมีตังค์เลี้ยงแม่แล้ว โอ้ เลี้ยงอะไรไม่ได้เนาะ
เพราะอันกับมีห้าสิบ
มันกับห้าสิบอ๋อ โอ้โห ทุกบาททุกสตางค์เลยเนาะ เออรู้สึกยังเป็นอดัลรู้สึกยัง
อืม
เป็นอดัลต้องจ่ายเองละ
แม่ใจดี
โอเคพร้อมยังแทม ครับ
กี่โมงแล้ว
ทัน
อ๋อเหรอ
อีกต้องห้าสิบนาที
งั้นเราไปก่อนนะ
ขายขวดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปสถานีรถแทรมกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สนามบินกันค่ะ เฮ้ยนี่อะไรอะสวยอะดูดิ
อาจจะเป็นปู
เออ มันเป็นก่อสร้างเด้ นั่นน่ะ
ใช่หรอ
อ๋อไม่มีช่องอยู่นั่นน่ะ
อ้าวทำไมรถรางมันไปตรงนู้นอ่ะ
ก็บอกว่าช่องนู้น แต่ว่าอย่างนี้ก็ได้ มันข้ามได้อยู่ ข้ามถนน ฟู่ แบกเป้ แบกไปถ่ายไปปวดแขนชิบหายเลย เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ คือ ไม่ได้พาเพื่อนๆไปแบบ โบราณสถานของเมืองเบอร์เกนเลย แต่ก็ ดูตึก
ได้คลิปอื่น หาดูได้คลิปอื่น
คลิปอื่นก็มี
กินกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว ตังใคร
สู่แม่กิน
ตังใคร
หนังแม่อะไร
นี่นี่อันนี้อะไร station
เดชั่นเน็ต
Bergen station เออ นี่ก็สวย
บราส
เออ
โลโก้ที่นี่ใหญ่มาก
เออ จะแวะปะล่ะ
ไปออสโลเพราะน้ำว่าออสโลคนใหญ่กว่านี้
เออ จ้ะ มีตังค์แล้วนี่ คนมีตังค์นี่
แม่
ว้า ตังค์ขายขวด
มันรถรางไปไหน
ลังอยู่นู่นน่ะ โอ้วิ่งไม่ไหว <laughs> ถ่ายไปวิ่งไปไม่ไหวปวดแขนต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ เราต้องวิ่งแล้วแหละ ไป ซื้อตั๋ว Adult เราไม่ทันเที่ยวนี้อ่ะตัวเอง
เอออีกเที่ยวอีกเที่ยวละสิบนาที
สิบนาที เราไม่ทันรถไฟเที่ยวนี้ รถไฟไปแล้ว ซื้อตั๋วไม่ทัน ไม่เป็นไร รถไฟมีบ่อยอยู่ ระหว่างรอมินตี้ซื้อตั๋วนะคะ ชมวิวก่อน โอ้ วิว ข้างหลัง เมื่อวานก็ผ่านไปรอบนึง แต่ไม่รู้ว่าติดวิวอะไรไปให้มั่ง โอเคก็ถ่ายเยอะๆ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเพื่อนๆ จะได้เห็นวิวสวยๆ งามๆ โอ้ปวดแขนด้วย สะพายเป้ไงดูดิ เป้มาเป็นเริ่มมา ตอนนี้เราก็ได้ตั๋ว รถแทรมแล้วนะคะ ไปขึ้นรถแทรมกันดีกว่า ฟิลฟิล ฟิลฟิล โอเค สวย โอ้ วิวข้างหลังสวย
ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะ
เออ เขาบอกว่าวันนี้อะไรฝนจะไม่ตกเหรอ เอาไหนดีใช่ไหมไม่นะ ใคร ไง โอเค
Nordneseter. Nygård. Birkelandsskiftet terminal.
ถึงแล้ว Airport.